โอเค สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา สอน วิธีการผ่าน Chapter 6 นะครับ ว่าผ่านยังไงก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนเลยนะว่า Chapter 6 เจ้า skill ที่ปล่อยมาจากตัวละครเนี่ย ก็คือมอบเกราะโบราณนะครับ หรือ sub damage นะครับผม คือเราจะสามารถโจมตีฝั่งตรงข้ามได้ ก็ต่อเมื่อเอฟเฟกต์เพิ่ม Attack ความเลเวลสูงกว่า เลเวลเกราะโบราณนะครับ ก็คือมันจะมอบเกราะโบราณให้กับฝั่งตรงข้ามเนาะ ก็คือสิ่งที่เราต้องมีเลยนะครับในการทำทีมผ่าน Chapter 6 เนี่ย ก็คือเราต้องมีตัว buff damage 1ตัวนะครับ ตัว buff damage 1ตัว ตัว buff speed 1ตัวนะครับ แล้วนอกนั้นเป็นตัว damage นะครับผม นอกนั้นเป็นตัว damage ไม่ว่าจะเป็น damage หมู่ damage เดี่ยวอะไรก็ตาม นะครับผม เพราะฉะนั้นมันต้อง buff ก่อนแล้วเรา ค่อยปล่อยตัว damage ออกไปนะครับผมใช้ทีมพิษทีมนี้เลยผมเล่นประจำนี่แหละผ่านให้ดูนะครับ โอเค เอาเชี่ยว หมดเลยเดียวเนาะ chapter 6นะครับโอเค โอเคนะครับอันแรก ผมจะผ่าน3อันให้ดูเลยนะครับ3อันให้ดูเลย อันแรกนะครับ บางคนไม่ผ่านนะครับ ผมจะมาลอง ผ่านให้ดูแล้วกัน ก่อนอื่นเราปรับ speed ไปก่อน ถ้ามันยังไม่มีเกราะโบราณเนี่ยก็คือเราสามารถ ตีได้เลยนะ เราใช้โอกาสเนี้ยโจมตีไปก่อน จนกว่ามันจะ โจมตีได้มากที่สุดนะ จนกว่ามันจะนั่นออกมา เราใช้เกราะโบราณออกมานะ ทำ damage ไป ปรับ speed ไป ห้าม heal ไป เนี่ยตีไป คืออันนี้มันยังไม่ปล่อยมาเลยนะถ้ามันปล่อยมาก็คือเราจะซวยหน่อยซวยหน่อย ก็คือปล่อยมาเนี่ยตัว buff นี่กลายเป็นตัวจำเป็นขึ้นมาเลย เนี่ยไม่ปล่อยมาละ เราก็ buff ไปเราถึงจะตีเข้านะมันต้อง buff ครับ ถ้าเราไม่ buff เราจะตีไม่เข้านะผม โอเค ผ่านไปอันแรก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัว buff นะครับจำไว้นะครับใน chapter 6นะ โอเค ต่อไปเลยอันที่2อันนี้ รีบตีครับก็คือเราใช้ตัวตีไปเลยนะ มันสับการ์ดลงไป โอเคระบับ แล้วก็ปล่อยไปเลยมีโอกาสตีตรงนี้ก็คือมันยังไม่ปล่อยการ์ดมาเนี่ย เรา ใส่ตัว damage ไปเต็มที่แล้ว นี่จำเป็นต้อง buff เนาะเราก็ buff ไป สับไปก่อน โอ้แล้ว damage มันไม่ขึ้นไม่ขึ้นมือเลย อันนี้คือผมแบบดวงซวยมาก แค่กรอบโบราณมาแล้ว ผมก็จะซวยแล้วว่ากรอบโบราณมาแต่ผมตีได้เพราะผมยังมี buff อยู่ โอเค อันเนี้ยก็คือผมไม่มี buff นะแต่ว่าผมยังสามารถตีติดพิษได้นะ ไอตัวพิษเนี่ยก็คือยังใช้ติดพิษอยู่นะ เขาไม่ได้มีล้างนะ อันนี้ผมมี buff ดาบนะ ตี buff ดาบไปอีก โอเค แค่นี้ครับก็คือ buff ดาบให้ได้มากกว่าฝั่งตรงข้ามครับ มากกว่ากรอบโบราณที่มันเสกขึ้นมานะครับตามการ์ดของรางวัลนะ เราต้องเข้าใจ skill ฝั่งตรงข้ามด้วยนะ โอเคอันนี้จะมี ตัวล้าง ตัวป้องกัน ภูมิคุ้มกันนี้ก็คือป้องกัน debuff ป้องกัน buff นะป้องกันพิษเราได้นะเราต้องระวังตัวนี้ออก skill ด้วย คงเล่นทีมพิษนะ กดมาผมจะวาดความเร็วไปก่อนเลย นี่ก็คือเรามีโอกาสตีเยอะตีไปก่อนนะ กับโบราณมาแล้วไงล่ะ แต่พัดโจมตีผมยังอยู่นะ ผมยังสามารถใช้ตัวนี้ ตีได้เพราะว่าบัฟโจมตีมันยังอยู่ สตาร์ท ขอบคุณมากครับพี่ จะบัฟต่อ ก็จะตีเข้า ต้องตีนะต้องตี บูมเดย์รัวๆเลย โอเคบัฟ damage ไป ปึ้งโอเค จะ buff damage ต่อ เลี้ยงดาบครับอันนี้ก็คือเลี้ยง buff ดาบไป ผมก็ปล่อยพิษไป ผมปล่อยก่อนที่มันจะกางโล่นะ ผมก็เลยได้ buff ได้อยู่นะ นะครับผ่านนะครับ ก็คือ เราต้อง buff ดาบเรื่อยๆนะ buff ดาบไอตัว buff ดาบสำคัญที่สุดครับสำหรับ chapter 6ก็โอเคครับวันนี้ก็ มาแนะนำการผ่าน chapter 6นะครับแบบง่ายๆนะครับ ก็ใครอยากให้ทำ chapter ไหนอีกเนี่ย ก็คือขอมาได้นะครับ ครับ chapter 7ตอนนี้กำลังทำนะครับถ้า chapter 5ใครติด ถ้าใครติดคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับแล้ว chapter อื่นๆนะครับ4 3 2 1 2 3ไม่ได้แล้วนะ4นี่ก็ได้กันอยู่แล้ว5นี่ ถ้าใครไม่ผ่านนะขอมาได้นะครับ โอเควันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม